เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์พี่ดาวกันนะจ๊ะทุกคนนะ มาเดี๋ยวมาปิดตาก่อนมาปิดตาก่อน
กล่องหยัง
กล่องสุ่ม
ฮะกล่องจุ่ม ให้เฮาเปิดหรือโตเปิด
มาเปิดมา
อันให้เฮาดังเห็นหยังสั่น
เอาวันนี้ขายเอง
ใครเอง
ขาย
เดี๋ยวมาลุ้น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 เก็บการ์ดไว้เก็บการ์ด
โอ้ยตัวไหนล่ะ
ให้จริงใจเนี่ย
โอ้ยตื่นเต้นอะ
มื้อนี้เฮาสิมาเซอร์ไพรส์พี่ดาวเด้อพี่ดาวเพิ่นยังบ่ฮู้เด้อแล้วเฮาสิไปเซอร์ไพรส์เขา
เอ้ ย
เขายังบ่ฮู้
นี่นะตาก่อนมาปิดตาก่อนเอาดาวมาดาวมา
เฮาปิด
เป็นหยังเฮ็ดอีหยัง
ตาปิดตา
บ่เฮ็ดหยังนะบ่เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
ปิดตาเอามาเดี๋ยวมา
ถ้าเฮ็ดอีหยังกันนี่นั่งถือเก้าอี้ปะนี่
ตึกอยู่
ถ้าคออีหยังปอกปอกนี่แล้วมันกินตำบักหุ่งบ่
บ่ว่าแม่นเอามือนี่นี่
มา
แม่นอีหยังกองอีหยัง
นี่ กล่องสุ่ม
ฮะกองจุ่ม
มาทุกคน
เป็นบอกให้ แกะบอลนี่นะ
ให้เฮาเปิดหรือโตเปิด
มาเปิดมา
อันให้เฮาดังเฮ็ดหยังสั่น โตเสเฮาปิดตาเฮ็ดหยังถ้าโตสิเปิด
เดี๋ยว เฮาเปิดเราบัดเฮาไข่ออกมาให้เจ้าจับ
โอเคโอเค
เอาไอ้นั่นเอาสิมันใส่กล้องนี่
เอาลูกเฮาคำเบิ่งแน่
เอาวันนี้ไข่เอง
ใครเองโอเคใครเอง
เอาไข่
เดี๋ยวมาลุ้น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 
โอ้ยตื่นเต้นเลย แม่นี่หยังมันนี่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หยัง
อันนี้ของ ตัวแถม
เฮ้ยเขามีชุดให้ด้วยเหรอ
แม่นี่หยังนี่
เขามีชุดให้ด้วย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีน่าเก็บไปเก็บไปเก็บไป เก็บการ์ดไว้เก็บการ์ด
โอ้ยตัวไหนล่ะ
ก็ลองแกะเอง
มาเดี๋ยว ดิจับทั้งนี่
ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ
บนหัวจับ
ถ้าพี่ดาว
มุมบนสุด
บนนั่นละบนนั่นละบนนั่นละ
แล้วกัน
ให้จริงใจเนี่ย
โอ้ยตื่นเต้นอะ
เฮ้ย 1
เดี๋ยวก่อน
2 3 1อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวดู
เปิดตาเดี๋ยวนี้ เขาได้
หนักเอาดิ หนักเอาดิทุกคนนี่อันนี้คือตัวที่เราได้นะคะน่ารักไหมใครว่าน่ารักกดหนึ่งมาค่ะ หนาคือกันให้ไอ้หนาต้องเห็นหนาคือมันบัง คืออยู่ไหน
เอาใส่ไปก็
คืออยู่ไหน อันนี้ในกล่องก็จะมีน้องเป็ดแล้วก็ชุดแต่งตัวนะคะ
มา
นี่เป็นตัวนี้นะ
นี่เขาดีใจ
ใครว่าน่ารักบ้างกดคอมเมนต์มาหน่อย
เดี๋ยวห้าสิมาแต่งตัวให้น้อง
ไม่เห็นเลย
นี่ อันนี้มันใส่หมองใดเอารูปมาเบิ่งอันนี้มันใส่ข้อมันบอก
นี่
บอใส่
ใส่
นี่
นี่เป็นห่วงยาง
อ๋อห่วงยาง
ของเขาใส่ร้อยห่วงยางอยู่ <laughs> เป็ดร้อยห่วงยาง
แล้วอันนี้มันเด็ดใส่จังใดนี่
น่าจะเป็นหมวกหรือเปล่าแว่นตากันน้ำเขา
ใส่หัวมัน นี่
แล้วก็ใส่หัวเฮ้ยทำไมหน้ามันเป็น
โอ้ยจะแม่นหนาคือเอดีนาเลยนะ นี่ <laughs> แล้วก็ใส่จังสี่บอก
เฮ้ย
น่ารักมากใครว่าน่ารักกดหนึ่งมาค่ะทุกคนจ๋า ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงด้วยจ้า
ขอใจเด้
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องจุ่มอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะใช่ส่วนวันนี้บ๊ายบายจ้า
รอติดตามด้วยเด้อ บ๊ายบาย